ของของตาอายุเยอะปีแล้วเนี่ย
อยู่เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบแล้ว
เออ
มามาจะใสเนี่ย
มาจากอำเภอ
มาจากอำเภอสิไปบ้านบ้านโนนเสียวมันบ่เนี่ย
เออเออ
ของตาซื้อว่าที่ไหนครับเนี่ย
นายสมศักดิ์แสนช่าง
นายสมศักดิ์แสนแสนช่าง
เออ
อยู่บ้านโนนเสียว
มันเสียว
หมู่ที่ที่เท่าไหร่
หมู่ที่สี่
หมู่สี่
เออบ้านเลขที่ยี่สิบเอ็ดหมู่สี่
โอเค โอเค เดี๋ยวผมจะไปส่งนะเพราะว่าติดต่อเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้นะฮะ
อ่า
ตอนนี้นะครับเราจะไปส่งตาคุณตากันนะครับ ไป ไปกันไปมาตอนนี้ก็เดินทางออกมาส่งคุณตานะครับผม
ครับ
ตาเจ้าจำบ้านเจ้าของได้อยู่แมันบ่
นายอยู่ครับ
อยู่บ้านกับกับผู้ใดเนี่ยอยู่
อยู่ผู้เดียว
อยู่ผู้เดียว
ครับ
อ้าวไปไปไปส่งไปส่งตอนนี้มาถึงบ้านนนเสียวแล้วนะครับ เนี่ย มาส่งคุณตาถึงบ้านแล้วนะครับ ผมนะมาโดยอาอาสาสมัครนะครับ พี่อ้วนนะครับ ผมนะ ไปตาไปซี่บ้านเจ้าอยู่ทางไหนบ้านเจ้าอะไปไปตรงไปตรงไป
พอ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 ทำผม
นะครับ มาส่งคุณตานะครับ ผมตอนนี้ก็ถึงหน้าบ้านแกแล้วนะครับอยู่
ทำไมเราบอยู่
ลังแน่แน่
มาลังมากินต้มไก่กับคุณตาได้อวันนี้นะ
โอ้ยเห็นหมองกินโอ้ยไปพอยางไปเลยไงไปพอยางระวังมือเด้อ
เป็นมือหรอก
อืม
มันใช่
อยู่ดีไซน์ได้
เจ้าบ่เงินดอกผมที่เมิน
ผมเปลี่ยนสิมือ
ใช่
เอาเอาโอเคโอเคคุณตา
ทางไหนเอาพอเอา
เข้าบ้านได้อยู่เนาะ
ครับครับ
โอเคโอเคครับผม
ขอบคุณครับ
รถรถอย่างนี้พอนะ
ครับผมครับผมครับคุณตา โอ้ย เจ้าเนาะกับดึกดึกเดินเจ้ากับไปหา ไปหาหมูหาพวกอะไรนะ
สวัสดีครับพ่อครับพ่อ
ไปเด้อคุณตาสวัสดีครับ ผม
ครับครับเจอ
สวัสดีครับ
ครับผม
กันนะ
ครับผมครับสวัสดีครับ ผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถึงแล้วครับ ส่งบ้านส่งคนตายถึงบ้านแล้วครับ
โอเคครับโอเคนะครับครับผม
ครับโอเคครับโอเคนะครับ
ครับผมครับครับครับ
โอเคครับ